ย่างพริก ย่างหอม ย่างกระเทียมเสร็จแล้ว เตรียมทำน้ำพริกปลาร้าส่งเขา เขาสั่งน้ำพริกปลาร้าพริกสด ย่าง นี่ค่ะ เรามีแบบน้ำพริกปลาร้าพริกสดย่าง แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าแบบสับ สับละเอียด แล้วก็ทำแบบน้ำพริกแห้งคั่ว พริกแห้งคั่ว ก็มีนะคะ นี่ค่ะ แบบพริกสดก็มี ใครสนใจสั่งกันเข้ามาเลยค่ะ น้ำพริกปลาร้าแบบพริกสดย่าง ย่างหอม ย่างกระเทียมนี่ค่ะ สั่งกันเข้ามาเลยค่ะ ใครสนใจนี่ เราสั่งเข้ามา 20 กว่ากระปุก ก็เลยจัดส่งเขา ทำจัดส่งเขา หอมหมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว ใครสนใจทักกันเข้ามาค่ะ